สวัสดีครับ Santa Channel นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะฮะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไปแคมปิ้งที่ไหนนะฮะ แต่เราจะมาแนะนำ ของที่เอาไปใช้ในการแคมปิ้งของเรานะฮะ ในวันนี้เนี่ยเราก็เพิ่งได้ตัว ของมาใหม่นะฮะ ที่เป็นตัว เตาของ Soto กับอุปกรณ์เสริมของเขานะฮะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเตา Soto รุ่น สามหนึ่งศูนย์ เอ็ม ที นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมของเตาตัวนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็กระเป๋าที่ใส่นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมา unbox ให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าข้างในเขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆจะมีหลายรหัสมากเลยนะครับ แต่ว่า ด้วยด้วยเตา Soto เอส ที สามหนึ่งศูนย์ เนี่ยที่เป็นรหัส เอ็ม ที เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะฮะ เตาที่เป็นคล้ายๆกับพี่ๆน้องๆของเขาอะเนาะก็จะเป็น เอส ที สามสองศูนย์ กับ เอส ที สามสามศูนย์ ซึ่งก็จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปเนาะเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ส่วนของเราเนี้ยเราก็เลือกมาเป็นรุ่นนี้นะฮะ เพราะรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะฮิตมากใน ในกลุ่มแคมปิ้งของที่ญี่ปุ่นเขาเลยเนาะอ่าเพราะว่า ตัวด้วยความที่ตัวของเขาเนี่ยมันเล็กกระทัดรัด เราก็ สามารถพกพาได้ง่ายนะครับ อ่าเราก็จะมาดูเลยนะว่าข้างในจะเป็นยังไง อ่าข้างในก็จะมี คู่มือนะฮะ คู่มือที่เป็น อ่าบอก วิธีการใช้งานต่างๆนะฮะแต่ก็เอ่อ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเนาะโอเค <laughs> ไม่เป็นไรนะอ่า โอ้ค่อนข้างเล็กมากเลยจริงๆเนาะ อยู่ในฝ่ามือแค่นี้เองเวลาพับนะครับอันนี้เป็นตัวสีดำเนาะเดี๋ยวเรามาใช้งานให้ดูกัน อีกตัวอีกส่วนหนึ่งใน กล่องนะฮะก็จะเป็นกระเป๋าผ้า เป็นผ้าใบนะฮะกันน้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นของ Soto นะฮะมีลายสกรีน Soto แบบนี้เลย นะครับก็จะใส่ตัวเตาได้พอดีพอดีนะฮะ ซานต้าไปไหนแล้วไม่รู้นะบอกให้มารีวิวด้วยกัน <laughs> โอเคฮะ อันนี้ก็ในส่วนของตัวเตา <coughs> นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันเล็กแบบนี้เลยเนาะ อยู่ในแค่ฝ่ามือเองแล้วก็วิธีการของเขาเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากครับก็คือเราก็ดึงดึงขาออกมา แล้วมันจะดังคลิกอย่างนี้ นะฮะทั้งสี่ขามันก็จะดังคลิกของมันเองมันเหมือนเข้าล็อกของมันเองเนาะก็จะได้เป็นแบบนี้ ซึ่ง เนี่ยด้วยลักษณะแบบนี้แหละที่เป็นขาอย่างนี้เขาก็เลยเรียกว่าเตาแมงมุมเนาะ ตัวที่เห็นเป็นแผ่นๆตรงนี้นะฮะก็จะเป็นแผ่นที่เอาไว้ บังความร้อนให้กับตัว กระป๋องแก๊สของเรานะครับซึ่งเราจะใส่แก๊สตรงนี้นะ แล้วก็ตรงฝั่งนี้จะเป็น ที่บิดปรับ ความแรงความเบาของแก๊สนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือตัวที่สามารถจุดเตาตรงนี้จะอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะฮะ ถ้ากดลงไปเนี่ยมันก็จะดังแก๊กอย่างนี้ตัวนี้ก็เอาไว้จุดเตาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมือแยกออกมาก็อยู่ในเซตของเขาเลยนะฮะ พกพาง่าย นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาใส่ตัวกระป๋องแก๊สให้ดูนะฮะ ทีนี้มาในส่วนของใส่กระป๋องแก๊สกันบ้างนะครับอันนี้ก็ใช้แก๊สกระป๋องยาวแบบนี้เลยนะครับ กระป๋องแก๊สแบบนี้ก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยเนาะมันไม่ได้แบบหายากอะไรเลยฮะ ก็ค่อนข้างสะดวกเวลาถ้าเกิดว่าแก๊สหมดหรืออะไรนี้เราก็สามารถหา ซื้อได้เลยเนาะ นะ วิธีใส่ก็เหมือนกระป๋องแก๊สทั่วไปครับก็คือ ดูให้ช่อง ตรง กระป๋องแก๊สมันตรงกันเนาะแล้วก็หมุนปุ๊บอย่างนี้อ่าเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะ คอมแพคมากๆเลยเล็กกระทัดรัดมากเลยนะฮะพกพาสะดวกแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ไอตัวที่เป็นแผ่นกันร้อนเนี่ยเราก็ ควรที่จะวางเอาไว้ให้แบบไม่ไม่สูงเกินไปหรือไม่ต่ำเกินไปเนาะอยู่ช่วงประมาณนี้ลอยๆถ้าเกิดมันติดเกินไปเนี่ยมันจะทำให้กระป๋องแก๊สมันร้อนจนอาจจะเกิดอันตรายได้เนาะ การที่เราเอามาแค่บังความร้อนไว้เฉยแบบเนี้ยมันก็จะถูกต้องกว่าตรงนี้ก็ต้องเวลาใช้ก็ต้องระวังด้วยเนาะ ส่วนเวลาจะเปิดเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวานี้ที่เป็นตัวเปิดตรงนี้แล้วก็เขาก็จะมีบอกว่า จุดที่ on off เนี่ย มันบุดมันบิดไปทางไหนนะฮะ ของ ของเตาตัวนี้เนี่ยก็จะหมุนไปเยอะหน่อยประมาณประมาณสามรอบแล้วมันจะเริ่มได้ยินเสียงนะฮะแล้วค่อยกดจุดข้างล่างตรงนี้ นะครับเรามาลองเปิดกันเลย อ่า ไฟแรงมากเลยนะฮะเนี่ย อ่า ประมาณนี้ ก็จะเป็นการใช้งานประมาณนี้นะฮะเบื้องต้นแล้วก็ เดี๋ยวเราจะรอ ให้เตาเขาหายร้อนนิดนึงแล้วเราก็จะไปลองใส่อุปกรณ์เสริมของเตาให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ด้วยความที่ ขาของเขามันเป็นเหล็ก เส้นแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปถึงตรงพื้นเลยเนี่ยถ้าเราใช้เตานานๆเนี่ยความร้อนมันอาจจะสะสมลงไปที่ตัวขาแล้วก็อาจจะทำให้โต๊ะของเราเป็นรอยไหม้เกิดขึ้นก็ได้เนาะหรือแม้กระทั่งสมมุติว่าเราตั้งเตาอยู่แล้วเราอยากจะย้ายเตาไปมาเนี่ยเราจับเข้าไปที่ตัวขาตัวเนี้ยก็อาจจะทำให้มือพองได้อะไรเงี้ยครับ มันก็เลยมีอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้ามาเป็น อุปกรณ์เสริมของตัวเตารุ่น ST-310 ตัวนี้เลยนะฮะแกะกันเลย ก็จะ มีตัว กระเป๋านะฮะเป็นอันนี้เป็นกระเป๋าทรงกลมเนาะผ้าก็เป็นแบบ คล้ายๆผ้าผ้ากันน้ำเนาะ แล้วก็ตัวข้างในก็จะเป็น ไม่ได้บุอะไรนะฮะก็แต่ว่าจะมีความแข็งเป็นตัวกระดาษแข็งๆอยู่ข้างในนะแล้วก็ มีช่องใส่นิดหน่อยตรงนี้นะฮะ มีส่วนของยางซิลิโคนตัวนี้นะฮะ ยางซิลิโคนตัวนี้ก็จะ เอาไปใส่ที่ขาของตัวเตาได้เลยนะฮะแต่ว่าก็จะมีวิธีใส่อยู่นิดนึงเนาะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสีเทาออกใสๆนะ แล้วก็มี การ การปั๊มจมที่เป็นโลโก้ของ Soto อยู่ด้วยนะฮะสวยงาม แล้วก็จะมีตัวช่วยจุดตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูว่าตัวนี้เนี่ยประกอบกันยังไงนะฮะ ก็จะมีตัว น้ำยาล้างจาน มานิดนึงนะฮะ เอาไว้ เอาไว้จุ่มตัวซิลิโคนของขานะครับแล้วก็ตัวกระดาษ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดนะหลังจากใส่แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูวิธีใส่กันนะฮะ ตอนใส่เราก็ต้องให้ฝั่งที่หนากว่าเนี่ยอยู่ด้านบนเป็นเป็นที่จับของเรานะฮะ เอาจุ่มเข้าไปนิดนึงเอาเอาตรงปลายนะฮะจุ่ม น้ำยาเข้าไปนิดนึงแล้วก็ใส่เข้าไปเลย การที่ว่าเออทำไมเราต้องจุ่มแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันก็จะทำให้ ยางซิลิโคนตัวนี้ใส่ง่ายขึ้นมากเลยนะฮะ ถ้าเราไม่จุ่มเนี่ย ค่อนข้างจะฝืดเลยทีเดียว นะ ก็ดันเข้าไปแบบนี้เลย ฝืด ตรงช่วงปลายๆต้องออกแรงนิดนึงนะฮะ บางคนก็ถามว่าเอ๊ะต้องใส่ไปถึงตรงไหนนะอะไรอย่างนี้ เนาะวิธีการดูนะฮะก็คือ ใส่จนกว่า ตรง ขาเนี่ยจะเสมอกันนะฮะเส้นนี้จะเสมอกัน เส้นล่างตรงนี้ นะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ออกมานะก็ใส่ครบสี่ขานะครับ ไป อ่าใส่เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวสีเทานะฮะ ออกเงินเงินออกใสๆเนาะแล้วก็ตัว นี้เนี่ยจะมีหลายสีนะจริงๆแล้วบางคนก็อาจจะชอบเป็นสีเหลืองสีแดง อะไรต่างๆก็ให้มันตัดกันก็เขาก็มีขายแบบนั้นด้วยนะ อันนี้เราก็มาเช็ดทำความสะอาดนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวช่วยจุดเตาให้ดูนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะเราก็จะมีไขควงเล็กหนึ่งอันเนาะเพื่อที่จะ ขันน็อตตรงนี้เนาะ อ่าเราก็คลายน็อตออกมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็เราจะใส่ไว้ที่ตรงที่จุดเตานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา จะเห็นตรงนี้นะฮะเป็นที่เป็นวาล์วที่ปรับระดับแก๊สเนาะให้เราเอาออกมาก่อนโอเคเรียบร้อย เนาะเอาออกมาก่อนนะฮะ เสร็จแล้วก็ก็ สวม อันนี้เข้าไปเขาก็จะมีล็อกของเขานะ สวมเข้าไปปุ๊บ ก็จะเข้าล็อกของเขาพอดีนะ แล้วเราก็ขันน็อต ไปอ่า แล้วก็เอาตัว วาล์วนะฮะกลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้เตามันดูแบบ ดูดีขึ้นไปอีกเนาะ แล้วก็ใช้งานสะดวกขึ้นด้วยนะ นี่ แบบนี้เลยนะก็จะเป็นตัวช่วยจุดที่ทำให้เราง่ายขึ้นมากนะฮะ เรามาลองจุดกันดูนะว่ามันจุดง่ายขึ้นขนาดไหนนะ หมุนไปประมาณสามรอบ จนได้ยินเสียงกดลงปุ๊บ นี่ เรียบร้อย นี่นะฮะ ก็ค่อนข้างจะจุดง่ายถ้าเทียบกับแบบแรกที่เราลองจุดกันเนาะถ้าเกิดว่าเนี่ยเราเราใช้เตาอยู่เราก็มันร้อนมากๆนะฮะ ไอการที่เราจะเอามือเอื้อมเข้าไปจุดข้างในอย่างเงี้ยมันก็ อาจจะเสี่ยงทำให้เรามือพองได้เนาะเพราะความร้อนสะสมนะครับแบบนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างสะดวกในการจะจุดเตาเนาะ ก็แนะนำให้ซื้อเนาะตัวอุปกรณ์เสริมตัวนี้เนาะ อาจจะเป็นอาจจะซื้อแค่ตัวตัวนี้ก็ยังดีนะฮะถ้าผมแนะนำเลยเพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะจุดง่ายจริงๆ อ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเตาให้ดูกันนะฮะก่อนเก็บเตานะฮะสำคัญมากก็คือรอให้เตาหายร้อนก่อนเนาะ เดี๋ยว มันจะ <laughs> มือพองกันได้นะฮะก็พอเตาหายร้อนเสร็จแล้วนะ เราก็ ยกขาขึ้นมันจะดังกึกเหมือนหลุดจากล็อกนะฮะแล้วก็พับกลับไป กึกแล้วหลุดจากล็อกนะฮะพับกลับไปเราก็ทำอย่างนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะ ปึ๊บอย่างนี้อ่า ตัวแผ่นกันร้อนก็พับกลับมาแบบนี้แล้วก็ อยู่ข้างๆแบบนี้ก็จะกลับมาอยู่ใน ฝ่ามือแบบนี้เลยนะฮะ ก็ค่อนข้างจะเล็กคอมแพคมากๆเนาะแล้วก็เราก็ใส่ในกระเป๋า ของเราได้เลยนะฮะ มันก็จะพอดีกันเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ เรียบร้อยนะฮะ อยู่ในกระเป๋าแบบนี้ เราก็ซื้อเป็นสีดำให้มันเข้ากันมาเลยนะฮะ ในส่วนของ เอ่อที่เป็นถุงของ Soto เองถ้าเรามีกระเป๋าแบบนี้แล้วเราไม่ได้ใช้เราก็อาจจะเอามาใส่ตัวกระป๋องแก๊สแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ ก็จะพกไปแบบคอมแพคแบบนี้ได้เลยนะฮะก็ค่อนข้างจะสะดวกมากๆนะครับแล้วเราเดี๋ยวเราจะมี การใช้งานที่แคมปิ้งจริงๆด้วยให้ดูกันด้วยนะฮะไปดูกันเลย ในส่วนของตัวเตาตัวนี้นะฮะก็อันนี้ลองเป็นพวกอุปกรณ์แคมปิ้งนะการวางกาที่เอาไว้ต้มน้ำชงกาแฟอย่างนี้นะฮะก็สามารถวางได้เนาะหรือว่าจะเป็นตัวที่เป็นหม้อขนาดใหญ่นะ วางได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเป็นหม้อที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ตัวนี้ นี่ก็สามารถวางได้ ผมก็คิดว่าเตาตัวเนี้ยก็แนะนำมากๆเลยนะ เพราะรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างเล็กแล้วก็ใช้งานสะดวกใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็ แล้วก็เล็กพริกขี้หนูด้วยไฟแรงมากๆเลยนะ ตัวเนี้ยผมคิดว่าก็เหมาะกับคนที่อยากจะพกพาอะไรน้อยๆเนาะ ระบบเล็กๆ แล้วก็สามารถที่จะพกออกไปได้ หรือบางคนที่จะไปคนเดียวเงี้ยอยากจะขนของน้อยๆไม่มีคนช่วยเงี้ยผมว่าก็เหมาะนะ แล้วก็ อุปกรณ์เสริมของตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเตาที่ฮิตมากในญี่ปุ่นนะฮะ ตัวเนี้ยอุปกรณ์เสริมเขาเลยเยอะมาก คนไทยก็ใช้หลายคนนะฮะ พวกอุปกรณ์เสริมเนี้ยก็หาง่ายด้วยนะ ใน Shopee Lazada เนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ ก็ลองดูนะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อกันได้เนาะ เตาตัวนี้นะฮะ
ราคาเท่าไหร่
Soto ST สามหนึ่งศูนย์ เนาะ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะฮะ การรีวิวของเอ่อตัวเตาตัวนี้เนาะ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ Santa Channel นะครับ ไปก่อนนะครับ แล้วไว้มีอะไรมาแนะนำกันอีกนะฮะ บ๊ายบายครับ